สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้นะครับเชฟกระทะดำทิดหนัดวงศกรนะครับ จะมานำเสนอผัดกระเพราปลาไหลครับ ขั้นแรกนะครับ เราโขลกกับพริกกระเทียมพริกไทยเม็ดนะครับ ลงไปนะครับ ใส่ลงน้ำมันที่ร้อนๆนะฮะ หลังจากนั้นก็ใส่พระเอกของเราครับ ปลาไหลครับ พอดีได้ปลาไหลครับ ได้ปลาไหลมานะครับ น้ำขึ้นนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับ ใส่ปลาไหลลงไปนะครับ น้ำมันร้อนนะฮะ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปโคเลโคเลหรือว่าไปผัดมันนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดสักครู่หนึ่งค่อยเอาตะหลิวของท่านไปโคเล โคเลได้นะครับ ทีนี้ไปได้ที่แล้วนะครับ ผัดปลาไหลนะครับ ปลาไหลนะครับเนี่ยตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ได้ปลาไหลตัวใหญ่มากนะครับ พอดีน้ำมานะครับ ฝนตกหลายวันน้ำมาได้ปลาไหลนะครับ ก็เลยจะมาทำผัดกะเพรากิน เห็นไหมครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ปลาไหลนะครับเนี่ยไม่ใช่ปลาดุกนะครับ ปลาไหลนะครับ หั่นแว่นมาเนี่ยครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ผัดเข้าไปนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้ปลาสุกก่อนนะครับ เราตั้งไฟไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ปลาใกล้สุกแล้วนะครับ ปลาดูเปลี่ยนสีแล้วครับ จากสีแดงนะครับ เป็นสีขาวแล้วนะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดให้ปลาสุกนะครับ หอมมาก <laughs> บอกเลยว่าหอมมาก <laughs> กลิ่นกระเทียมนะครับ กลิ่นกระเทียมกับพริกไทยนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ปลาไหล ได้ปลาไหลน้ำมานะครับ พอดีน้ำเต็มทุ่งนาเลยนะครับ ปลาไหลก็เลยถูกนะครับ ดักปลาไหลได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมใส่มะเขือพวงครับ บักแข้งบ้านเฮานี่ครับ ลงไปก่อนนะครับ ให้มันสุกนะครับ หลังจากที่ปลารู้สึกจะสุกแล้วนะครับ ดูสีดูอะไรกลิ่นก็หอมนะครับ ไฟก็เดือดแรงๆอย่างนี้นะครับ ใส่มะเขือพวงลงไปก่อนนะครับ ให้มะเขือพวงสุก หลังจากนั้นนะครับ ผมใส่หอมแดงนะครับ ผมชอบหอมแดง พอดีหอมหัวใหญ่ไม่มีนะครับ ก็เลยใส่หอมนะครับ ผมชอบหอมมากนะครับ <laughs> ใส่หอมแดงแทนนะครับ หอมแขกนะครับ ซอยให้เป็นแว่นนะครับ เราก็ใส่ลงไปนะฮะ หลังจากนั้นผมก็ใส่นี่เลยใบกระเพรานะครับ ใบกระเพราปลูกเองนะครับ ปลูกที่สวนหลังบ้านนะครับ แล้วก็ทำให้ใบกะเพราอ่อนนิ่มนะครับ ก็ถือว่าสุกแล้วนะครับ ทีนี้ตั้งไฟไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เติมน้ำล้างครกนะครับ <laughs> ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ผมเหยาะน้ำปลานะครับ ปรุงรสกันนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้พ่อใหญ่ซูนะครับ หรือผงชูรสนะครับ ใส่ชูรสนิดหนึ่งแล้วแต่ความชอบ จะไม่ใส่รสดีนะครับ เพราะมันจะเป็นรสหมูนะฮะ มันจะไม่ได้กลิ่นของปลาไหลนะครับ ก็เลยไม่ใส่นะครับ ผมใส่เฉพาะผงชูรสนะครับ แล้วแต่ความชอบครับ ใส่ผงชูรสแล้วก็น้ำตาลนะฮะที่ผสมกันนะครับ แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ ของแต่ละคนนะ ผมใส่พริกไทยลงไปอีกนิดหนึ่งครับ พริกไทยป่นนะครับ เพื่อความจัดจ้านนะครับ ผมชอบเผ็ด ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วทีนี้ผมใส่นี่เลยนะครับ แต่งสีนิดหนึ่งนะ ใส่ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานนั่นแหละนะ ผมแต่งสีนิดหนึ่งนะครับ แต่งสีลงไปนิดหนึ่งนะครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ สุกแล้วก็ลดไฟลงนะครับ ก็ได้กลิ่นหอมกระเพราด้วยนะครับ กลิ่นหอมกระเทียมพริกไทยดำนะครับ ที่เป็นเมล็ดนะครับ ที่โขลกเข้าไปรวมกันนะครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็หรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆ นะครับ เตรียมแล้วนะครับ รสชาติในสุดยอด อย่าบอกใครนะครับ อร่อยมากนะครับเนี่ย สุดๆ เลยนะครับ เผ็ดจัดจ้านนะครับ เผ็ดจัดจ้านแล้วก็หอมกระเทียมแล้วก็หอมพริกไทยดำนะครับ ผมลองชิมดูแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ